กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่เกมเอ่อรถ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 อะไรสักอย่างนี้ ก็เป็นรถไอ้พวกเกี่ยวกับ เราอยู่ข้างล่างมาเยอะแล้วเล่นสร้างเรือเยอะนี่ มาเล่นบ้างป้องกันประตูหน่อย นี่ เออ กระจกกระจกหน่อยกระจกหน่อยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เก็บเงิน เออเพิ่มอีกสิบขออีกสิบอะ นี่ เอา แล้วเราก็มาซื้อชั้นต่อไปนี่ โอ้โห ลงได้ไหม มันก็ลงได้ เดี๋ยวเห็นไหมอู้มีหลาย เราจะแบ่งออกเป็นสาม อี พี นะทุกคน อันนี้ อี พี แรกมาดูกัน เราก็ไม่ค่อยเคยเล่นอะไรแบบนี้เท่าไหร่ มา เออนี่คืออะไรเปลี่ยนสี คืออะไรโอ้เงินไม่ซื้อละ เออเราจะต้องรอเงินใช่ไหม ซื้อเลย นี่มันมีผนังแล้วนะ อันนี้ก่อนดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ได้เงินเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบหรอ มันจะลงไปเดินไง นี่เดี๋ยว ไปเก็บเงินแล้วก็มาซื้ออันนี้ เย้ เก็บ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  เก็บ ซื้อ ซื้อ นี่ โคตรเฟี้ยว ถ้าเราลงมาข้างล่างจะเกิดอะไรขึ้น ลงเลย โอ้ก็คือเราจะวิ่งตามรถบัสทันนะ แต่เราต้องวิ่งตาม ไอ้รถ ก็คือเราจะวิ่งถึงไหมถามแค่นี้ เออ วิ่งไป เราต้องสู้ ชึบ เรียบร้อย เก็บแล้วก็วางเข้าไปวางเข้าไป นี่โคตรเฟี้ยว เออมาเร็วเงิน นี่ โอเค เร็ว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 เงิน เราต้องการเงินนะตอนนี้ ติด เออ ตอนนี้อาจจะยังไม่ดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไป แชะ ชอบกดปุ่มแชะไม่หยุดเลย เอออุ้ยน่ารัก ตัดไปตอนที่เรามีเงินเยอะๆกันเลย เลสโก้อย่าง
ป้าเอาไก่ เค เอฟ ซี ป่ะ
นี่
ไหน มี เค เอฟ ซี ด้วย อ้าวตอนนี้แปลงร่างเป็นป้าเจ้านาย
เอาไปเหลือครึ่งคิ้ว
เพียมเชื่อยังว่ามี
เหลือครึ่ง
ครึ่งชิ้น
แบ่งกัน ก็ตอนนั้นหนูกิน เค เอฟ ซี บ้างเพียมก็บอกไม่เอา
จ้ามาหยิบน้ำให้เป็นหน่อย
ไม่ ตีตื่นไปเรื่อยๆหนูก็ไม่เอา
นี่ไงน้ำแม่มาสองขวดนะลูก
พี่เอ็ม หนูถ่ายคลิปอยู่นะเฟ้ย
ไหนอะ
เอาน้ำแข็งมาล่ะเอาน้ำเติม
น้ำอะไร
อีตุด
น้ำชามา
มันดูไม่น่ากินเลย
ตรงโต๊ะแม่มีน้ำขวดใหญ่อยู่อะ
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำเย็นๆกินดีกว่า
ไม่เอาน้ำแม่ไปแช่ขวดใหญ่แล้วเวลาเอ็มหรือป้าจะได้มีกิน
เราจะให้ทุกคนดูว่าตอนนี้เราจะมีเงินเยอะแค่ไหน
สองขวดใหญ่ตรงนั้นตรงเก้าอี้ดำอ่ะลูก
เราจะขอไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไม่ที่พื้นนี่ขวดใหม่อ่ะ
เลสโก้
แล้วขวดที่เอ็มถือแล้วมาให้แม่เติมน้ำที่นี่น่ะ
ไปแล้ว
อย่าโยนอย่าโยน อันน่ะสองขวดนะไปแช่ตู้เย็นเลยลูกแล้ววันไหนเอ็มกับป้ามาได้มีกิน
กลับมาแล้ว ตอนนี้เรามีเงินหกหนึ่งบาท หกหนึ่งบาทและหกพันบาท จึง ตึง ตึง หมด เราก็จะเปิดประตูเข้าไป พิพิธภัณฑ์สัตว์ สัตว์น้ำ แต่ยังไม่มีน้ำ เก็บเงิน แล้วก็จะแบ่งเป็นชั้นนะ ถ้าเราชั้นโซนแรกก็จะจบคลิป จนกว่าจะจบทีละชั้นอ่ะ คลิปทีละชั้นอ่ะ เออ เราจะทำคอนเทนต์ที่ชื่อว่า คลิปทีละชั้น เอา แป้งละ
ฮึบ
ไหนมันอยู่ไหน
เดินมันบินผ่านมือเรา บินไปฝั่งห้องประดา เดี๋ยวมันก็บินกลับมา
ถ้ามันวิ่งกลับมาพี่ยังไม่บอก
ไปกินมาลูกอ่ะ
ข้าวอะไร
เอ็มเอาข้าวให้น้องหน่อยช้อนอยู่ในถุง
อันนี้เหรอ
เออ
แม่นี่เหรอ
ข้าวหมูทอดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อย ถ่ายคลิปให้เสร็จแล้วค่อยกิน เอ๊ะไม่โดนทำไม ทำไมไม่สุดเลยนะ พี่จำตอนนั้นได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ พี่ยังยืนอยู่ตรงเนี้ยหนูจำได้เลย พี่ยังยืนอยู่ตรงนี้พี่เอ็ม พี่เอ็ม พี่เอ็มขึ้นขึ้นอุ้มหนูขึ้นไปอยู่บนหัวตรงนี้ แล้วตอนนั้นพี่เอ็มก็บอกว่าหนูตอนนั้นหนูบอกพี่เอ็มว่าอยากเตะบนหลังคาพี่เอ็มก็อุ้มให้หนูเตะ
ถึงด้วยเหรอ
ถึง
เนี่ยนะ
ตอนเด็ก หนูก็งงถึงด้วย
ไปกินข้าวเร็วๆเข้า
ถ่ายคลิปอยู่อันนี้ทุกคนเรามาอัปเกรดกันต่อ เสร็จยังยัง เติมปลา เติมเก้าอี้เติมทุกอย่าง โอเค ห้องนี้ยังไม่เสร็จไปต่อ เก็บเงินกันต่อรอบนี้เอาให้ถึงสี่หมื่นเลยเอาหนึ่งหมื่นห้าพันพอ ทำไมพี่พี่โอเล่ไม่ใช่ แล้วคนนี้ใครนะพี่ท็อปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงจะเบรกมา
แปะแปะแปะ มาอุ๊บ ทำอะไร ไม่อย่างนั้นไม่กินละ เยี่ยมอ่านอะไร การ์ตูนเหรอ
อืมเย็บ
นี่ เราได้เงินมาเยอะแล้วพอนะ เก็บเงินกันต่อ โอเคแล้วเลยเราจะพูด เราก็คือจะมา ระเบิดทูบอะไรนะ ไม่รู้ว่าอีกนานเมื่อไหร่นะทุกคนที่เราจะได้ออกเพลงเรื่องพี่ไม่ใช่ดิเรื่องน้องชื่ออะไรนะไม่รู้เหมือนกัน ขนาดเจ้าของยังไม่รู้เรื่องเลยเลย ผนัง ห้องเก่งห้องไงสังงังกวางไง อะไรวะนั่น เราจะเดินจากคันนี้คนไปหาเพื่อนนะมาดูกันว่าจะใช้เวลาเวลานานแค่ไหน ไป ชึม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  เราใส่ตีนมาคนดู นี่เราเดินกันตรงนี้เลย โอเคเพื่อนไม่มีอะไรแล้วกลับ โอเคไป เยอะมากเยอะมาก ตึงตึง นี่ห้องน้ำไหม ห้องน้ำมันจะอยู่แถวแถวทางนู้น ไม่รู้ว่าใช่ไหม กระเบื้องหินอ่อน หมดอุ้ยสวย เดี๋ยวค่อยเงินหมดตูดแล้ว นี่ อัปเกรดติดไฟ ติดนี่ ไปกันต่อ อันนี้ใช่เลย ว้าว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  ให้ทายนะทุกคนว่าเพลงนี้เพลงอะไรแล้วเดี๋ยวเรามีของขวัญให้จบ ว้าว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  แค่นี้แหละ ให้ลองแค่นี้ ไปคิดกันเอาเอง วิ่งลม วิ่ง วิ่ง ว่าฝืนฟง ถ้าทุกคนเรื่องแล้วห้ามขี้โกงนะ ที่สุดก็คือบุษบันเอง แปะ มันจะเขียนว่ากออากอกะ รู้เขียนเพื่ออะไร จุนซ่งใส่เรียบร้อยจบ เซซิงซันไหน งง โอเคเก็บต่อไป
เก่งมากเก่งมากที่เข้ามาที่โอ้ กลับมาดิ
กลับมาดิ ตอนนี้พี่เรากำลังท้ายุงนะครับท่านผู้ชม จงส้มใส่เซซิงซังเซซังซิงมันอยู่ไหน เราสแกนหายุง ยุงมันชอบแอบอยู่ที่มืดเลยพี่
อืมเพราะมันตัวสีดำ มันเก่งมันรู้ว่าตรงไหนที่มืดตรงไหนมันเนียน
แต่ถ้ามันเข้าไปในเนี่ย
มันก็ตาย ไม่ตายหรอก
ทำไม ทำไม
เพราะว่าการที่ไฟจะไหลได้มันต้องครบสองคู่อะ ช้างเห็นไหมว่ามันมีกี่รู
สาม
หนึ่งชุดมีสามรูใช่ไหมช้างเห็นว่า
มันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบ
แล้วไหนขั้วบวกอันไหนขั้วลบ
นี่เป็นขั้วที่ใหญ่กว่าเรา แล้วขั้วที่เล็กกว่า
อ่ะ
อันเนี้ยสักอันหนึ่งขั้วบวกขั้วลบ
อืม
พี่เอ็มก็ไม่รู้ ต้องให้ป๊ามาบอกเพราะพี่เอ็มไม่
เอ้า
เอ็มกล่องอ่ะกินแล้วก็มาไว้นี่เดี๋ยวไปล้าง
ได้เรียนไฟฟ้ามา
อย่างวะ
แต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าสายกาว
ตรงนู้น เร็วๆจะไปฝั่งนู้นแล้วแล้ว
สายดิน พวกที่มันใช้ไฟฟ้าเยอะๆมันต้องเสียบรูนี้เช่น
เตารีดผ้า
เออ แล้วดูอันนี้ใช้ไหม
ไม่
เพราะว่ามันแค่นิดเดียวใช้พัดลม มันเลยไม่มีสายกาว
อ๋อโอเค
ถ้าลุงยุงมันลงไปใช่ไหม
อืม
ไปปิดแอร์ปิดไฟ
มันก็โดนแค่สายเดียว มันยังไม่มีมันโดนแค่สายขั้วบวกมันก็ขั้วลบถูกปะมันก็ยังไม่ครบมันยังไฟฟ้าก็ยังไม่ไหลมันก็ไม่ตาย
อืม อืม
ยังไม่ตายใครจะไปจับปลั๊กไฟ
โอเค
ยุง
จึงจะไปจับปลั๊กไฟได้ นี่ทุกคนแล้วก็มาเก็บเงินใหม่ แล้วเดียวนะตอนนี้มีเงินเยอะมาก
ยุงจับปลั๊กไฟก็ตายอ่ะ
ตึง แต่มันต้องจับสองขั้วไง
ขั้วเดียวก็ตายนะไฟปลั๊กไฟเนี่ย
ไหนบอกว่าสองขั้ว
ก็เขาเป็นคนไง
แต่ถ้าเป็นยุงอ่ะ
ขั้วเดียวเนี่ยที่ป้าบอกขั้วเดียวก็ตายเวลาป้ามีไว้ไขควงวัดไฟช้างเห็นไหม
ทุกคนดู อืม
เวลาจิ้มไปเนี่ยมันมีไฟสีแดงขึ้นมาเนี่ยแล้วโดนมันก็ตายปั๊บอ่ะสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย
เท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบโวลต์
เยอะแค่ไหนอะ ไม่
แล้วโดนปั๊บก็ตายปั๊บ โดนปั๊บแกก็ไปสวรรค์ปั๊บ
เยี่ยมหนูมีอะไรมาบอกอะ
ว่า
เดินปุ๊บก็ไปสวรรค์ปั๊บ
เออพี่อยากได้คำคม
ไม่ต้องพูดเยอะเลยใช่ไหมไปสวรรค์เนี่ย
ดูคำคมกับมุกมันต่างกันยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวเราพูดมั้ย เดี๋ยวเราพูดใหม่
คำคม
เออ
ไอคิวอยู่อะ กลัว มันไม่ติดใช่ไหม
ค่อยไปลง ไม่รู้
เอาให้ชัวร์ไม่รอพูดดีกว่า รอดีกว่า ไปกัน ให้ถ่ายมีหนึ่งหมื่น โอเคสองหมื่นละ ตึงตึงไม่มีแล้วจบพอแล้ว พอ โอ้ ที่ห้องน้ำหนูยังทำไม่เสร็จ โร ทำห้องน้ำด้วย เออทำห้องน้ำกัน โอเค มีหนึ่งหมื่น เก็บ ไป ไม่จ้า แค่นี้แหละ โอเค ไม่มีเงินละ ไป มีหนึ่งหมื่นแล้ว หมดแล้ว โอเคโฮเบิล กินไม่ฉุนอะไร โอเค แม่บ้านนะครับ โอ้นั่นไงมาแล้วเมด นี่ไงเมด เธอความสะอาดให้เอ้ยเมดดีนะ เอ้ยทำโว้ได้เงินด้วย อันนี้ดีดีดี อ๋อพอมีมันก็ออกมาเก็บให้โอเค สะพานตรงนี้เราสร้างแค่นี้ วันนี้จะเอาแค่ห้องเดียว หมด แล้ว โอเคก็ขอบคุณเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปคลิปตรงนี้แหละ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยพีเกมเมอร์แล้วก็รอติดตาม น้องชื่ออะไรด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ